โสสารีปุตโต อันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรนั้น ว่าจะเนครั้นเมื่อพระดำรัส อิติว่า สารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร ปณะก็ ตุงอันว่าอัน เต อันเธอ โมเจเปลื้อง พรามนังซึ่งพราม กะโตปการัง ผู้มีอุปการะอันกระทำแล้ว เอวังอย่างนี้ ทุกขโตจากทุกข์ณวัตติ ย่อมไม่ควร จริงหรือ อิติดังนี้ สัทธาราอันพระศาสดา วุตเตตรัสแล้ว วัตวากราบทูลแล้ว อิติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สาธุอันว่าดีลา อาหังอันว่าข้าพระองค์ ราทังยังพราหมณ์ชื่อว่าราธะ ปัปพาเชตสามิจักให้บวช อิติดังนี้ ตังพรามนังยังพรามนั้น ปัปพาเชสิให้บวชแล้ว เอานะครับตรงนี้หลังปัปพาเชสามีตินี้ให้ขึ้นวัตวามาซึ่งไม่เหมือนในหนังสือครับ ในหนังสือเนี่ยเขาแปลตัวนี้ก่อนแล้วค่อยเข้าอิติซึ่งมันยาก เราแปลอย่างนี้มันจะง่าย เพราะทุกประโยคที่เปิดอิตินะครับ ถ้าไม่วัตวาก็จินเตตวาสองคำนี้ฉะนั้นเราเอาตีความเอาตั้งแต่ต้นๆเลยแล้วความมันก็ไม่ได้เสีย นะใส่วัตวาเข้าไปเลย
ในหนังสือก็แปลไว้นะอาจารย์แปล
นะ เอาในหนังสือ อ๋อโอเคถ้าเหมือนกันก็ไม่มีปัญหานะแต่ผมมันมีบางเล่มนะครับที่ไม่เหมือนถ้าเหมือนกันก็ดีแล้ว พอจะ เข้าใจไหมครับเนี่ย พอจะแปลได้ไหมได้แปลทวนมาบ้างไหม ต้องแปลได้นะ คือหลักการแปลเนี่ย หลังจากที่ผมอธิบายเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนักเรียนจะต้องดูเองแล้วก็แปลให้ฟัง ปิดหนังสือทุกอย่างก็เหลือเพียงแค่เอกสารที่เราใช้แปลเนี่ย แปลให้ฟังนั่นคือหลักการแปลนะครับ แต่ว่าวันนี้นี่เดี๋ยวเพิ่มมาอีกสักหน่อยหนึ่ง หลังจากที่อันนี้แปลทวนเมื่อเช้าครับ